สวัสดีครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ต้น นะครับใกล้กันนะครับ แถวเดียวกัน แต่ไม่สามารถออกยอดปลียอดมาพร้อมกันนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ แถวเนี้ยอยู่ระยะกลางเพสลาทั้งหมดนะครับ เริ่มที่จะเข้าสีเริ่มแก่นะครับ แต่ต้นขวามือนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ใบชุดสอง เพิ่งจะโผล่เองนะครับ เนี่ยเพิ่งจะแทงปลีนะครับ อันนี้นะครับวิธีแก้นะครับ ก็ ช่วย ในการกระตุ้นนะครับ ก็แต่งแขนงข้างในนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยผมไม่มีเวลานะครับเรียนตามตรงเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็ ทางบริษัทก็ไม่ได้ให้หยุดติดต่อกันแล้วนะครับสองวัน ผม ก็หยุดกลางสัปดาห์นะครับ ครึ่งๆกลางๆก็ยังลำบากอยู่นะครับ ตอนนี้ก็วางแผน เตรียมนะครับ เดี๋ยวให้ผ่านฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ เรื่องของการทำงานประจำ เห็นไหมครับเนี่ยกำลังต้นแต่ละต้นมันก็ไม่เท่ากันนะครับเนี่ยอยู่ในแถวเดียวกันเลยนะครับเนี่ยติดกันเลยนะครับต้นระยะเจ็ดคูณเจ็ดนะครับห่างกันเจ็ดเมตร เห็นไหมครับ แต่ละต้นอย่างที่บอกนะครับ ไม่สามารถทำให้ออก ยอดพร้อมกันได้นะครับทั้งสวนเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่ทำออกยอดพร้อมกันได้นะครับ ก็ คงจะเป็น เทพทุเรียนแล้วนะครับ เทพทุเรียนแล้วนะครับ อันนี้ เท่าที่ทำมานะครับ ก็ไม่มีสวนไหนที่ออกยอดพร้อมกันหมดนะครับ มันจะมีบางต้นที่ออกดอก บ้างไม่ออกบ้างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สรุปว่าต้นนี้ก็ออกดอกช้ากว่าต้นซ้ายมือนะครับ ต้นซ้ายมือเนี่ยใบที่สองแก่อันนี้เพิ่งจะแทงปลีนะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่พ่นยาไปสองครั้ง พร้อมกับต้นอื่นๆนะครับ โอเค อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขก็ นะครับ แต่งกิ่งแขนงข้างในนิดหน่อยนะครับ ช่วยการกระตุ้นนะครับ เร็วขึ้น หรือ ใครจะให้ปุ๋ยก็ได้นะครับ ระยะเนี้ยนะครับ ระยะปลีเนี่ยนะครับ ต้นนี้นะครับ มั่นใจได้ว่าฤดูกาลก่อน ก่อนที่จะตัดแต่งกิ่งนะครับ โดนเพลี้ยหอยนะครับ ใบแรกก็ออกมาค่อนข้างสั้นนะครับ โอเค อันนี้วิธีแก้ไขนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เผื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ผมนำข้อมูลจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสวนที่นี่นะครับ ในสวนของผมเท่านั้นนะครับ ที่ลงในช่องทุกวิดีโอนะครับ โอเค ก็ถ้า เป็นประโยชน์ก็กดคอมเมนต์ไลค์ถูกใจกันได้นะครับแลกเปลี่ยน ความรู้นะครับเรื่องทุเรียนนะครับ โอเคขอบคุณครับ